อร่อย
วันนี้ก็มาอยู่กับผมแบกิวนะฮะ โอ้ยพูดเล่น รายการ poy siantv กับมาครับ เหมือนเก่า เหมือนเดิม
เดี๋ยว
<coughs> นี่ก็คือใครก็ไม่รู้ที่มันไม่เชื่อว่ากูอัดคลิปอยู่นะฮะ อะไรเจ๋งแม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย กู แม่งยาหายตัว ดาบลอยได้ บ้านตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าบ้านใคร แต่รับรองมันไม่ใช่คุณกายตัวจริงแน่อยู่แล้วฮะ ไอ้เหี้ยคุณกาย
ตึงทำไมกูอัดคลิปลงมันเรื่องเหมือนเดิมเนาะ
เออกูอัดคลิปแล้วมา
ถ้ามีคำหยาบเยอะ
เฮ้ย
เกินไป
กูพูดจริงนะอัดคลิปแม่งลื่นกว่าเดิมอะ เฮ้ยอัดคลิปแม่งลื่นกว่าเดิมอะจริง
เอจริงจริงว่า
อ้าวแล้วผู้หญิงคนนั้นไปไหน ป้าเจ๋งไปสร้างไอ้นั่นเราต่อเหอะ แล้วมันจะกลับไปยังไงวะเนี่ย
ขับโซนไปเลย
อะไรนะ
ขับโซน suck my noodle suck my noodle ผมนี้เป็นคนนี้มาจาก ใครไม่รู้ ผมจำไม่ได้
อร่อยด้วย
คนนี้ก็เลย
น่ารำคาญโว้ยกูทำอะไรให้มึงรำคาญ กูแค่มาดูมึงสร้างบ้านก็ไม่ได้เหรอ
เออ
ฮะ ระบบจะทำการลบ7ชิ้น วายวายวายมึงหายไปแล้วบายบาย say hi hello ป้าเจ๋งกลับ
เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
ป่ะ
ออกไปไอ้พวกนี้
เจ๋งกลับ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 เจ๋งกลับกลับ กลับเลย
ก็ได้ อีเจ๊เห็น
เจ๋งเจ๋ง เจ๋ง
โอ้พูดแต่ตั้งใจ
เจ๋ง
ฮะ
เจ๋ง เจ๋ง ได้ยินเสียงเราเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่
เออคอยยังชั่ว
เบาเหมือนเดิม
กำลังอัดคลิปอยู่ ป้ากลับบ้านไปสร้างตึก ให้เราสง่างามกว่าของอีพวกชะนีพวกนี้เถอะ ป้ากลับกลับกลับ โปรโมทเซิร์ฟอยู่ด้วยเนี่ย โอ้เขาให้มา500ทูกูด่าซะเสียเลย ป่ะ
ไอ้โปรโมทเซิร์ฟใช่ปะไหนโปรโมทให้กูหน่อยกูไม่รู้เซิร์ฟ
รู้ได้ไงว่าเขาให้เรา เราโปรโมทด้วยตัวเองเขาไม่จ้างเราด้วย
ปมือ <laughs> ก็ไม่ได้ เขาไม่ <laughs>
ทำไมถึงโปรยวะ
เขาจ้างกูเว้ย เมื่อวานนี้ กูนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
เฮ้ย
เขาแม่งแอดกูมา
กูไม่รู้ว่ามึงเล่นเซิร์ฟอะไรกันบอกกูหน่อย
กูโปรโมทว่ากูเอ้ยกูโปรโมทเซิร์ฟฟูบิง
แต่ว่า เดี๋ยวไปไหนไปไหน
เซิร์ฟฟูบิง กูโปรโมทเซิร์ฟฟูบิงอยู่ เออ ท่านผู้ชมก็อย่าสงสัยว่ากูกำลังอยู่ในเซิร์ฟฟูบิงนะฮะ
แล้วเรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
โคตรเมากาวเลยไอ้เหี้ย
บินขึ้นไปบนยานอวกาศ
ป้าเจ๋งกลับไปสร้างเรากลับไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าของพวกมัน แล้วมันจะกลับไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเจ๋งมาดูอะไร เจ๋งมาดู มาดู
ดูอะไรดูอะไร
มีแท่งดิวโดอันใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วย มันสร้างอะไรมัน
อยู่ไหน
อ๋อโอ้ ที่มันเป็นรูปธงชาติไทยอะเลเซอร์รูปธงชาติไทยอะ
วะ
I for my god ดัดเด ปุ้ง
โถ เดี๋ยวก็ลองมาเสกสักหน่อย
ลองขึ้นไปเลย
ไม่ต้องขึ้นเพราะว่าลงเขตเดิมแม่งแหลกจริง
เออ กูขึ้นเร็วกว่าเยอะเลย แม่งจะสร้างสูงเกินไปแล้ว เท่าบอลลูนเลยเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเรามาบินขึ้นไปเลย
ไม่จูบกระโดดลงน้ำปุ้ง เย้โชคดีนะกูอัดคลิปไม่ค่อยกระตุกเฮ้ยนี่มันสร้างอะไร
เดี๋ยว เล่นนี่มันสร้างอะไร
เจ๋งมาดูดิ
ตรงนี้
มันสร้างอะไรก็ไม่รู้ โคตรใหญ่
อ๋อ
ที่มันอยู่ข้างรูปธงชาติอ่ะข้างซ้าย
เฮ้ยใครสร้างหมีแดง
ใครสร้างที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะกูยิงธนูไปหามันนั่นน่ะ
หมี
ด้วยความแม่น มันทำอะไรมันวะ
ไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย
แต่ละคนแม่งสร้างที่อะไรแม่งไม่เข้าใจเลย ป้าเจ๋งไปสร้างอะไรของเรากันเถอะ กูขอทิ้ง TNT ไว้ เจ๋งป้ากลับยังไงวะ จริงมันต้องกลับยังไง
เดี๋ยวแดด
อย่าบอกนะว่ากลับไม่ได้
โซน โซน
กลับไม่ได้
มาโซนโซนโซน
อ๋อ
โอเค นี่มาเปรียบเทียบบ้านกูกับบ้าน
โอเค
แตกต่างกันไปนี่คือบ้านกู
แล้ว รออีก5 วิ
และนี่คือบ้าน
และนี่ก็คือ เจ๋งมายังเนี่ย
ไปนั่ง
มาเร็ว สร้างต่อ
มันมี ไปปล้นก่อนไปปล้น
มึงปล้นอีกแล้วเหรอ มึง จะ โอ้โห มึงยังกูเกลียดมึง
สร้างคนเดียวก่อนไปปล้นเอาตังค์ไอ้พวก
อี
ระวังระเบิดวางไม่ได้หรอก
เจ๋งไปปล้นด้วยไปยังไงอะ
Welcome
เจ๋งไปปล้นยังไง
โอเคเดี๋ยวผมขอคัดก่อน
ไหนบอก
คัด
ใครมี YouTube บอกถามหน่อยใครมี channel
ซักไมดูโด
กูและก็ไอ้เจ๋ง
อันนี้เขียนนี้ผม
ตอนนี้เป็น50 subscribe แล้วฉลองฉลอง ตอนนี้
รู้ได้ไง
50 ล้าน subscribe แล้วฉลอง
คูณ5 ล้าน
50 ล้าน subscribe เยอะกว่า PewDiePie
อะไรนะกี่ซับนะกี่ซับ
หนึ่ง50 ล้าน sub
ผมไปดูว่าซับเยอะขนาดนี้ เอ้ย
เจ๋ง
ต้องมาคุโจ
มึงก็พิมพ์มาดิ ว้าว กำลังทำ
เอาไปให้แล้วเอาไปให้แล้วทางไว้ครับอ่ะ
ไหนวะ มันไปปล้นได้จริงเหรอวะ
แม่งบอกว่าสร้างบอสเสร็จ
อะไรนะ
ขอ
เดี๋ยว P กับ H นี่เขียนติดกันใช่ไหม
ไม่ติด
เอ้ยไอคนที่มีชื่อไอ้แบบ
เว้น
ไอ้ที่บอก
suck my noodle
ในลงยูทูบมันเอามาดิ
แอปสมพงษ์ เว้ยอันนี้สวยดี
มึงพิมพ์ไปเลย poy siantv poy siantv
เอาเชียร์ โอ้
ไง
ย โอ้ย
ไม่ poy siantv
คุยขึ้น
โอ้ยเซียนทีวี
เออ
Welcome
โอ้ย
เราต้องโปรโมทเซิร์ฟเข้าไว้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยระบบ อ๋อ ระบบจะทำการปิดเซิร์ฟภายใน กูมาแล้ว กูมาปล้นแล้ว ไอ้เหี้ยเจ๊งไหนมึงอยู่ไหนอะมึงปล้นเนี่ย
โอ้ย พ่นดินมันพ่นดิน
ปล้นดิน จะไปปล้นทำไม มันปล้นเหรอ มันปล้นได้
ถือคบเพลิงอ่ะมืด
มันถือคบพง มัน
คบเพลิง
เราจะมาอธิบายกันแป๊บหนึ่งนะฮะ เราอาจจะจบแบบไม่มีสาระหรือว่ามีสาระ
ไหนว่าโปยเซียนทีวี
กูก็ไม่รู้นะฮะ แม่งทุบแม่งเลยกูไม่สนแล้ว
เขียนผิด
คือ ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย